เรื่อยๆ
อืม
แต่ว่าฟังครั้งใดมันจะลงใจทุกทีครับเพราะว่า
อืม
มันจะตื่นขนลุก
อืม
สองสามครั้งแล้ว
พระพรเหรือพระพรแนะนำใช่ไหม
อีวันหลัง ครับอาจารย์พรให้เทปมาฟังครับ
อืมอืม แล้วไงต่อ
ก็ อีกอีกอีกคืนแรกอะมัน มันเป็นขนขนลุก
อืม
พึบขึ้นมาที่นี่ก็ เอ๊ะพอตอนเช้าไปใช้ชีวิตอยู่ครับ
อืม
เอ๊ะทำไม วันนั้นมันมีเหตุอะไรมันโกรธแรงจริงๆครับ
อืม
โกรธขึ้นมาพุ่งพรวดเลย
อืมอืม
ที่ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะมันจะเป็น ไปเพ่งฟังครับจ้องฟังตลอด
อืม อืม
ที่มัน มันขนลุก
อืม
ทีนี้ก็ไปพูดอะไรแรงๆเขาเขาเอ๊ะมันใช่เจโตวิมุตติหรือเปล่าเนาะ
อืม
มันนึกดูทีหลัง
อืม
ทีนี้พอวันหลังๆมาก็ที่ว่าแล้วครับมาฟังต่อ
อืม
ก็มา เนาะกลางคืนนะครับ ก็ตื่นพึบขึ้นทีนี้ก็
อืม
พรวดเลยหัวเราะขึ้นมาสองครั้งแล้ว
อืม
ก้มกราบอาจารย์ก้มกราบแล้วกราบอีกครับกราบอาจารย์วิทย์ครับ
อืม มัน
เพราะว่า
มันเป็นยังไงอ่ะที่ว่าถึงต้องก้มกราบมันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้น
ผมผมผมก็ ผมก็คิดว่า จุดมุ่งหมายของผมก็คือความพ้นทุกข์ของผมก็แสวงหามาเรื่อยครับไม่ได้หยุด
อืม
เรื่องการปฏิบัติแล้วก็ปฏิบัติ
อืม
แต่ว่าที่บ้าน ผมผมก็ไม่ค่อยได้ไปไหนก็มาระยะหลังก็มา ชอบการฟังนี่แหละครับแล้วก็มาเข้าล็อก
ไม่แล้วมัน มันมันไปเกิดการยังไงที่ว่าฟังอาจารย์แล้วก็ก้มกราบอ่ะ
อ๋อเพราะว่ามัน ฟังก็มันรู้มันเข้าใจครับมัน มันพึบพึบไปที่ติดติดที่ที่ว่าโอ้ มันไปไหนไม่ได้จริงมันเจอตัวนี้โอ้มันติดตัวสัตนังนี่เองว่ะ
อืม
ก็เลย พึบขึ้นเลย
เออ
ครับจึงว่า
อืม แล้วเห็นตัวเองไหมที่เห็นตัวเองไหมที่พูดเนี่ย
จากนั้นมา ครับเห็นครับเห็นตลอดครับ
เออ เออโอเคแล้วก็เห็นบอกว่ามีกี่คนที่ว่าเข้าใจสามคนเลยพลิกสามคนเนี่ย
สามคนครับผมก่อนเขา ทีนี้ก็ผมก็ไปกับอาจารย์ก็ไปพูดคุยก็เอาเทปไปให้ฟังที่อีกอีกบ้านหนึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านของผมครับ
อืมอืม
ก็ไปเป็นผู้หญิงเจ็ดสิบปีแล้วก็ติดมา
อืม
ยี่สิบสามสิบปีแล้วก็ปฏิบัติ
ติดรู้นี่ใช่ไหมติดตัวรู้เนี่ย
เรื่อยๆเลย ครับติดตัวรู้นี่แหละครับรู้มากจนอาจารย์ว่าบอกเป็นหลงรู้เลย
อืม อืม อืม
ครับ <laughs> ผมเข้าใจเข้าใจแล้วครับที่ว่ามัน ติดตัวรู้แล้วเราเราไปยึดตอนนั้น
ไม่มันมันมีเราอยู่มันรู้มาตั้งนานแล้วแล้วเราก็ไปเรียนรู้เพิ่มไปปฏิบัติไปทำอะไรมันก็ได้ยิ่ง
ครับ ครับ
ติดตัวเนี้ยมานานกี่เป็นสิบยี่สิบปีก็ติดได้ตัวเนี้ย
ครับเป็นผมนี่บุญมากเลยผมได้ฟังผมคิดว่าโทรไม่ติดแล้วผมตื่นเต้น
อืม นี่ดีนะถ้าถ้าไปติดรู้เราไปสอนคนเนี่ยหลงเลยไม่มีโอกาสกลับมานะ
ครับครับ
อืม
ก็อาจารย์ก็บอกว่าแล้วแหละกลัวจะติดตัวหลงผมก็พยายาม
อืม
ดูอยู่ครับ
อืมก็ต้อง
ตัวตัวหลง
มันจะต้องเกิดตอนนี้มันเป็นมรรคแล้ว
ครับก็
อืม แต่แต่เนี้ยเราต้องเดินเดินเดินให้มันเป็นผลก็คือ ต้อง เห็นเห็นทุกอารมณ์ โลภะโทสะโมหะเนี่ยมันจะเข้ามาเพราะเรามีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจ
ครับ
ปรากฏอยู่ตลอดเรามีผัสสะตลอดทีนี้การที่จะไม่ทำให้มันกลับมาครอบงำได้อีกอะก็ต้องเห็น
ครับ
เห็น อารมณ์ทั้งหมด
ครับ
นะฮะเห็นเวทนานั่นแหละ
ครับ
แล้วก็เห็นความรู้สึกนึกคิดนั่นแหละ
ครับมันเห็นเบาๆอยู่ครับก็
นะฮะ อืม
ที่ที่ว่ามันเห็นในตัวที่จะเข้ามาเนี่ยครับมันเอ๊ะแวบแวบมันจะเข้ามา
เออ
ก็เฝ้าดูสังเกตดูไปเบาๆอยู่ครับ
นั่นแหละอุปทานเนี่ยมันจะเข้ามาครอบงำให้รู้ให้หลงรู้ไปกับมัน
ครับ
อืม <laughs>
<laughs> โอ้ยผมโอ้ยตั้งผมว่าผมชาตินี้ผมคงไม่ไม่มี
เออ
ที่ที่ผมหามาคงไม่เจอหรอกผมผมก็อยู่ๆไปเอามันได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นละชาตินี้
อืม โหตอนนี้ตอนนี้ฟังผมแล้วพลิกไปสามคน
ครับสามคนเลย
เออแล้วคนนี้อายุเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ของผมนี่หกสิบสองครับจะเข้าหกสิบสาม
เอออาคุณอายุสองสิบสามชื่ออะไรคุณอ่ะ
ผมสังคมเสกสันติวงศ์ครับ
ครับอยู่ อยู่อำเภอ
อยู่ อำเภอพิมายครับ
อืม
มีแต่พิมายหมดนะครับเออโอ้คนทางนู้นเขาอยู่อยู่ชุมพวงอยู่คนหนึ่งแต่ว่าใกล้ๆกันนะครับ
ครับ อ๋อ แล้วคุณยายที่ว่าอายุเท่าไหร่นะอีกคน
ได้ประมาณเจ็ดสิบปีครับ
อ๋อ ก็ แกก็
คนหนึ่งก็ประมาณเจ็ดสิบเหมือนกันนี่แหละครับผู้ชาย
เออเออหลงมาหลงกันมาเป็นสิบยี่สิบปี้นะ
แต่ว่า โอ ยไม่รู้เท่าไหร่ครับยิ่งพูดยิ่งขนลุกอยู่ครับอาจารย์
<laughs>
ผมผมก็เรียบเรียงแทบไม่ถูก
เออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมาเจอกัน เดี๋ยวจะชี้จะจะชี้ให้ชัดกว่านี้
ครับครับผม ครับครับ
อืม อืม
อยากจะว่าก็จะไปว่าอาจารย์ก่อนทำ
ครับ
บุญกับอาจารย์บ้างก็เพราะว่ามันก็
อืม
ยังว่าอาจารย์ว่าต้นทุนต่ำแต่ว่า ไม่เคยลืมคุณอาจารย์นะครับผมไม่ไม่มี
ครับ
ผมพูดกับเขาว่าอาจารย์ผมมีคนเดียว
อืม
ที่ที่แล้วมาก็ผมนับถือหมดแล้วแหละดีแต่ว่าผมไม่จบ
อืม ครับ อืม
ผมจะต้องวนอยู่นี่แหละ
อืม
ถ้าไม่เจออาจารย์วิทย์ผมไม่จบ
ถ้าไม่จบเหตุปัจจัยตรงเนี้ยมันก็ต้องไปต่อฮะ
ครับ ครับ
อ่าเราต้องเห็นเหตุปัจจัยสว่างให้ได้ตรงเนี้ยแล้วชีวิตที่เหลือมันก็เป็นเหลือแค่เหตุปัจจัยทางขันธ์ ดับอุปทานแค่นั้นเองเดี๋ยวผมจะชี้ให้เห็นการดับอุปทานยังไงการไม่หลงให้อุปทานเข้ามาครอบงำอีก อ่าเดี๋ยวมันจะ เมื่อมีโอกาสมาเจออาจารย์อาจารย์จะชี้ให้เห็นเองว่า มันจะเป็นยังไงขั้นต่อไปที่ทำให้ อ่า มรรคนี่มันเป็นอ่าเอ่อตอนนี้เป็นอริยมรรคแล้วแหละ
ครับ
ถ้าพูดตามหลักมรรคมันรวมกันแล้วเพื่อจะเป็นผล ผลสำเร็จนะฮะความสว่างไสวเป็นดอกบัวพ้นน้ำแล้วแต่ดอกบัวนั้นต้องบาน
สาธุ
อ่าเพื่อรับแสงให้เต็มๆนะฮะรับแสงสว่างเพราะตอนนี้ท่านไม่มืดแล้ว
ครับ
ด้านมืดท่านทำลายไปหมดแล้ว
ครับ ครับ
อืมมีแสงสว่างแต่ต้องให้แสงสว่างนี่มันกว้างใหญ่ไพศาลเป็นประทีปเลย
ครับ
เป็นดวง สว่างที่ปรากฏขึ้นมาโดยเป็นอัตโนมัติโดยที่ไม่มีความประมาทหลงเหลืออยู่
ครับ
เฮ้ยโดยที่ไม่มีความไม่ประมาทหลงเหลืออยู่ นะฮะ
ครับ
อืม ผมก็อนุโมทนาด้วยนะเนี่ย
ครับครับทุเดี๋ยวไอ้
อืม
แต่ว่าไอ้ตัวเนี่ยมันเบามากครับ
ใช่ใช่มันเป็นอย่างนั้นแหละตอนหลุดออกมาใหม่ๆอ่ะแต่มันสามารถที่จะกลับมาครอบงำได้อีกตลอดเพราะว่าผัสสะมันเกิดตลอดเราจะต้อง
ครับ
อ่าเดี๋ยวผม เห็นกลไกมันทั้งหมดแหละเดี๋ยวผมจะชี้ ให้เพราะว่าของท่านมันสบายแล้วแต่แค่ไปเสริมหน่อยนึง
ครับ
เออไปเสริมวิธี ให้ให้เกิดความสว่างขึ้นมาชัดเจนกว่านี้ให้เห็นทุกอนูอ่ะ
ครับ
อืมนั่นแหละ อืม
ผม นั่นมากเลยครับมันบางตอนใหม่ๆเนี่ยบางครั้งมันจำ ตอนนั้นมันดับมันจำหมู่บ้านที่จะไปต่อไม่ได้บอกเป็นอ่ะบอกนะซ้ายขวาแต่ว่าสติมันแน่บมันรู้ทุกอย่างเลย
อันนั้นมันแค่ดับสัญญาแต่ปัญญาต้องเดินต่อเพราะว่าอย่าให้สัญญามันกลับมาครอบอีกมันจะหลงหลงธรรมะมีหลายคนลูกศิษย์ผมอยู่แถวไอ้ พี่ไม้นั่นก็หลงไปตั้งตนน่ะชื่อลุงชงลุงชาญอะไรไปหลงตรงนี้ซะไปหลงกับความรู้กลับมาอีกเกิดตัณหาเกิดความอยากเกิดอุปทานอยากจะไปบอกไปสอนเขาอยากไปตั้งสำนัก
ครับ
หลงกันหมดแล้ว
ครับ
เออไม่เดินตามเส้นทางอาจารย์นะ
อ๋อ ครับลุงชาญนี่คนที่ที่ที่แถวบ้านอำเภอดงใหญ่ใช่ไหมครับ
น่าจะใช่มั้งที่เป็นในมัคคทายกอ่ะ
แต่ผมก็รู้จัก โอ้สงสัยลุงชาญคนเดียวกันนั่นแหละครับตอนผมก็เป็น
อืม
เป็นเพื่อนร่วมปฏิบัติกัน
อืม
มานานเหมือนกันครับผม
อืมพวกนี้มาหาผมหมดแหละฟังผมแต่ว่าตอนนั้นน่ะ อ่าผมไม่ได้การตรัสรู้ของผมยังไม่รอบไงผมก็เลย
ครับ
อืมเขาก็เลยคิดว่าจบแค่ตรงนั้นมันยังความรู้มันกลับมาครอบงำเราอีก โมหะเข้าแทรกอยู่หลงรู้หลงอวิชชากลับมาครอบงำมีตัวตนอีกแต่มันไม่รู้ตัวพวกนี้มัน มันจะเป็นสัญญาหมดเลยสัญญาเข้ามาครอบมันเหลือแต่องค์ความรู้
ครับ
แต่มันมันไม่รู้ตัวแล้วว่ามันมีตัวตนหลงเข้าไปแล้ว อืม
ครับ
อืมดีแล้ว อย่าประมาทเดี๋ยวอาจารย์จะชี้มันจะได้ไม่กลับมาครอบงำได้อีกมันเหมือนคนโง่ๆแล้วตรงเนี้ยสอนใครไม่ได้หรอกอธิบายไม่ได้หรอก
ผมก็ ผมก็ฟังเรื่อยๆฟังตลอดถึงผมว่าแต่ว่า ตอนจบใหม่ๆถ้าอาจารย์ถามว่าอะไรสงสัยไหมผมบอกว่าผมไม่มีความสงสัยอะไรเลยครับ
อันนั้นมันหลุดเขาเรียกว่าหลุดพลิกออกมาพลิกออกมาจากการปรุงแต่ง
ครับ ครับ
นะฮะจากขันธ์ห้าทั้งหมดแหละแต่ว่าการที่จะทำลายเราต้องญาณเราต้องเกิดแล้วต้องเห็นตัวนี้ให้ชัดที่มันหลุดออกมาแล้วเนี่ยเชื้อมันยังมีอยู่
ครับ
นะฮะเพราะผัสสะกระทบในในขันธ์เนี่ยมันจะสามารถสร้างตัวนี้ได้ว่าองค์ความรู้มันจะกลับมาครอบงำเพราะว่าสัญญาที่ผมพูดไว้ทั้งหมดเนี่ยมันจะปรากฏขึ้นมาอีก
ครับ
มันจะ
ครับ
มันจะออกลอยๆออกมาอย่างนั้นแหละอย่าไปหลงมัน
อ๋อสัญ มโนสัญญาครับ
ใช่สัญญาที่อาจารย์พูดเนี่ยแสดงธรรมไว้อะ ทีนี้มันจะเอาสัญญาตัวนี้มาครอบงำ
ครับ
เออ อย่าไปทึ่งไปเชื่อว่ามันจบหรือไม่จบนะ
ครับ
อืมคือเราหลุดออกมาแล้วพลิกออกมาแล้ว อ่าเราต้องตรัสรู้ในตัวเองตรงนี้ให้ได้ต้องเห็นเห็นมันทั้งหมด
ครับ
เพราะว่าไอ้ตัวโมหะนี่มันหลงง่ายมากเลยนะฮะ
ครับ
อืมอวิชชาไม่ได้ไปทำลายไปง่ายๆนะอวิชชาตัณหาอุปทานตอนเนี้ยท่านเห็นแล้วท่านท่านไม่หลงแล้วก็ดี
ครับ ครับ
คือในช่วงเนี้ยแต่ระยะเวลานานๆถ้าเราไม่เห็นมันอย่างแจ่มแจ้งมันสามารถที่จะช่องว่างนิดเดียวมันก็กลับมาสร้างตัวตนได้ตัวเนี้ย
ครับ
อืมเพราะมันจะเอาความรู้มาล่อเราไง
ครับ
เอาองค์ธรรมนั่นแหละ ไอ้ดวงธรรมเนี่ยมโนมันคือดวงธรรมไง <laughs> มันจะเอาองค์ธรรมเนี่ยมาล่อ
แต่อาจารย์ ครับอาจารย์พูดไว้ไม่มีผิดเลยครับมันล้ำลึกยิ่งกว่าอะไรอีกครับผมว่าผมติดตามฟังอ่ะ
<laughs> เออ
ผมว่าฟังทุกองค์อ่ะก็ไม่
เออ
มันไม่เข้าใจง่ายแล้วมันไม่มีสติตื่นรู้แบบนี้ก็มันซึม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 
พวกนั้นมันเอาความจำมาพูดมาเนี่ยผมมาตรัสรู้ธรรมผมบอกเลยมันถึงมีปาฏิหาริย์มันถึงมีพลังบางอย่าง
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าฤทธิ์ทางวาจาพวกนั้นเขาท่องจำมาเขามโนเอามาพูดนะมันจะไม่มีพลังอะไรล่ะมันจะทำให้ตื่นได้ไง ตัวที่มันจะคนที่มีพลังเนี่ย เออคนที่เห็นแจ้งทั้งหมดแล้วสมมุติคำพูดขึ้นมาเหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ยมันจะจี้เข้าไปตัวจิตมโนวิญญาณตัวรู้ของเรานั่นแหละตัวที่มัน เป็นตัวตนของเรานั่นแหละ
ครับ
อืมมันถึงจะตื่นได้ตัวเนี้ยไม่งั้นมันท่องจำกันอยู่นั่นแหละสอนกันอยู่นั่นไม่จะไปตื่นแน่มีแต่ก๊อปปี้ผมไปทั้งนั้นแหละ
ครับผม
อืม
ทีนี้ผมผมผมมาคิดอีกทีโอ้ทีนี้ถ้าผมมีงานอะไรหรืออะไรผมก็ป่วยเนาะแม่ผมก็ป่วยไม่ได้ประมาทหรอกว่าถ้าถ้าผมป่วยผมบอกถ้าผมไปเนี่ย
อืม อืม
เอาอาจารย์วิทย์มาบรรยายธรรมนะว่า
อืม
เดี๋ยวค่าใช้จ่ายไงเราบอกให้ท่านไปทำบุญกับท่านไป
ก็ได้ผมก็จะไปอธิบายสัมมาทิฏฐินั่นแหละให้คนเห็นถูกก่อนให้เข้าใจในโพกิยธรรมให้เข้าใจในปฏิจจสมุปบาทไม่ได้ไปเรียนเรียนศึกษาท่องจำให้รู้ว่าอะไรคือเหตุปัจจัย
ครับ ครับ
เออเราจะเดินเส้นทางของตถาคตยังไงเดินมรรคยังไงเห็นถูกยังไงสติสมาธิปัญญาที่มัน เป็นของพระพุทธเจ้าคืออะไรไม่ใช่การไปแบกศีลแบกธรรมการไปปฏิบัติเอาตัวตนไปกระทำไปสร้างอุปทานขึ้นมาใหม่ไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
มันไม่จบหรอกมันไม่ถอนมันถอยกลับไม่ได้มันมีแต่เดินหน้าต่อไปหลงต่อไป
ครับ
มันต้องย้อนกลับรอยดางเดิม เรามาทางไหนเรากลับไปทางนั้นแหละแต่กลับด้วยปัญญานะให้เกิดแสงสว่างเพราะเรามืดบอดทุกคนเลยนะฮะ บนโลกใบนี้เพราะมันมีอุปทานอยู่ไง